อังกฤษสวัสดีค่ะนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ ให้หัวใจยายมาด้วยนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจจ้า วันนี้เราก็ไม่รู้จะไปไหนได้ รอบหมู่บ้านมีแต่เครื่องเสียงหมดเลยนะคะ ยายก็ไม่รู้จะมันทำคลิปยังทำไม่ได้เลย มันดังเนาะมันข้างๆมันมีแต่เครื่องเสียงหมดทุกบ้านเลย จะพาไปเดินรอบหมู่บ้านก็ไปไม่ได้ จะพาไปเดินดูตรงไหนก็ไปไม่ได้ เพลงทุกหลังคาเรือน แต่เย็นนี้สวดมนต์น่ะ ไม่มีรถไฟไม่รู้ยายจะได้ไปหรือเปล่าสวดมนต์ข้ามปีนะคะเขาจะมีอะไรนะได้มงคลใส่หัวแล้วก็มีผ้าขาวนะคะ เย็นนี้นะคะ อยู่ที่วัดป่านะคะไปจากบ้านยายประมาณ ครึ่งกิโล จากบ้านยายไปประมาณครึ่งโล เพราะว่าเขาจะมีสวดมนต์ข้ามปีคืนนี้นะคะ แล้วก็มีอะไรด้วยไม่รู้เห็นป้าแกบอกเมื่อกี้นะว่าจะไป แกบอกว่าเริ่มตั้งแต่ 2 ทุ่ม
โอ้ยพี่น้องเอ้ย เหงื่อไหลไข่ย่อยเด้พี่น้องเอ้ย
คอยดูนะจะไปอยู่นะ
ฮ้อนคักฮ้อนแน่
เดี๋ยวจะพา FC ไปสวดมนต์ข้ามปีเด้อ
ฮ้อน
สวัสดีทุกท่านนะคะอยู่กับส้มรชาแนลนะคะ
แรงบ่พี่น้องเอ ย
จะพาไปสวดมนต์ข้ามปีก็
แรงบ่พี่น้องเอ้ย
FC อย่าลืมไป
กดไลค์กดแชร์ยายหน่อยเด้อมาให้กำลังใจยายแน่เด้อค่ะ
นะ เพราะว่าวัดนี้ดังนะคะ วัดที่จะไปสวดมนต์ข้ามปีนะ
ตากแดดน้ำเด้อ FC ตากแดด
สวัสดีค่ะ คุณลำพูนสวัสดีค่ะนะคะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามาสวัสดีจ้าตอนนี้ยายอยู่
ก้าวหน้า 100% 1,000%เด้อพี่น้องเด้อเฮ็ดมายายไม่ได้ทำมา40 ปีแล้วนะคะเพิ่งมาทำนะคะ
ไม่รู้จะเปิดอะไรให้ฟังก็เลยเปิดเสียงเพลงให้ฟังนะคะนี่
40 กว่าปีนะ 42 ปีได้
เปิดเพลงให้มันกลบเสียงเพลงนะนี่ ไม่ได้เปิดอะไรนะ เอาเสียงเพลงกลบเสียงเพลงนะนี่ ไหนเสียงพิณ เดี๋ยวเอาเสียงพิณก่อน เอาเสียงเพลงกลบเสียงเพลงว่าจะไหวไหม เสียงพิณไม่มีลิขสิทธิ์ โอ้ย ถ้าไม่เปิดมันไม่ได้เพลงมันดังมากนะคะ FC ยายก็ต้องเปิดกบ สวัสดีค่ะสวัสดี20ท่านนะคะ เปิดเพลงให้ฟัง เสียงพิณให้ฟังนะคะ สวัสดีค่ะ เข้ามาค่ะ โอ้ ขอบพระคุณนะคะ คุณลำพูนนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ อยู่กับสมร ชาแนลค่ะ ขอบคุณนะคะ ให้หัวใจยายมาด้วยนะคะ ยายสวัสดีค่ะ ขอบคุณทุกท่านเลยนะคะ ยุงก็เยอะๆ พี่น้อง เดี๋ยวยายจะไปเอายุง เอายากันยุงก่อน สวัสดีค่ะนะคะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ สวัสดีจ้านะคะ โอ้ย ยุงลายออกมาแล้วพี่น้องเอ้ย ยุงลายกำลังออก ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะ เย็นนี้ยายจะพาไปสวดมนต์ข้ามปีนะคะ FC นะคะ อยู่วัดป่า อยู่วัดป่าเด้อ สวัสดีทุก